ว้าว
สวัสดีค่ะ นี่เป็นคลิปหลงนะคะ งานพัทยาเคาท์ดาวน์นะคะ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ นี่เราแบบป๊อปกินพาไปดูนี่นะคะ ชายหาดนะคะ ชายหาดพัทยา อุ้ยน้ำทะเลแบบสีแบบว่า อย่างก็เอาสีฟ้ามาใส่มาเลยอะ ดูดิ จริงมันเป็นสีนี้จริงๆนะ แล้วป๊อปกินไปเดินนะ มันแบบทำไมมันเขียวเขียวจังเลยอะ แบบเป็นสีแบบสีแบบบลูมากเลยนะคะ บลูทะเลมากเลยนะคะ สีฟ้าครามสวยงาม มันก็แบบป๊อปกินก็พาแบบว่าเดินเลาะ อ่า ชายหาดทะเลนะคะ พัทยานะคะ ก็จะมีแบบว่าที่เขาประดับไว้อะ สวยงามมากเลย ทีนี้ป๊อปกินก็ยังไม่ได้ตัดมาลงเลย เพราะว่าวันนั้นมันดึกมากนะคะ มันตีหนึ่งตีสองกว่าจะได้นอนนะคะ มันก็สลบไปสองสามวันนะคะ มันก็เลยยังไม่ได้ตัด ยังไม่ได้เคลียร์คลิปอะไรเลยนะคะ เพราะว่า เราก็เพิ่งจะนึกออกว่า เออ นี่เราถ่ายไว้นี่หว่า แล้วก็เลยเอามา มาตัดมาเคลียร์ให้ดูให้ชมนะคะ ว่าทะเลสวยงามมากเลยนะคะ แล้วแบบ อื้อหือ พลุงานพัทยาแบบว่าสวยสุดอะ สวยอลังการมาก เพราะว่ามันเป็นการแบบว่า จุดพลุกลางทะเลอะ พลุกลางทะเลจุดแบบ มาจากเรือลำใหญ่เลยแล้วแบบสวยมากอะ เรียกว่าสวยมาก ถ้าแบบใครอยากแบบว่าได้แบบภาพแบบ พลุต้อนรับปีใหม่สวยๆนะ ต้องแบบ มาพัทยาเท่านั้น จะได้แบบ ภาพพลุที่สวยมากเลย แต่เมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ถ่ายมานะ เพราะว่าไม่ได้ไปวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ อันนี้ป๊อปกินก็ตามศิลปินนะคะ ศิลปินคนไหนที่เราชอบเราก็ไปวันนั้นนะคะ ป๊อปกินไปวันที่สามสิบพัทยามันร้าย
นะคะ
พัทยามันสามารถแบบว่า นำศิลปินแบบชื่อดังจากที่ว่าเขามีตามในห้างกรุงเทพดังๆนะคะ พัทยามันร้ายมาก ก็สามารถที่จะนำศิลปินแบบชื่อดังนะคะ แบบได้ทัดเทียมคนอื่นนะมาแสดงที่พัทยาได้ อันนี้ก็ต้องแบบว่า เป็นความดีความชอบของแบบทางผู้หลักผู้ใหญ่ สสสวทางแบบสมาชิกทางพัทยาเขานะคะ เยี่ยมยอดสุดยอดที่สุดเลยค่ะ